รักคุณครูคุณครูหนูรักคุณครู ที่สอนหนูสอนหนูให้เป็นคนดี ถึงหนูปึกหนูโง่ครูก็ปราณีแต่วันนี้หนูมาขอความเมตตา คุณครูคะกรุณาเมตตาหนู ที การบ้านที่ครูเอาให้หนูเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อีหลี คณิตหนูก็เฮ็ดบ่ได้และก็ภาษาไทยก็ยากอีหลี การบ้านมีแต่อันยากยากคุณครูที่รักสงสารหนูที หนูค้าแต่ไปเต้นยาง หนูค้าแต่ไปเต้นยางเลยลืมเหตุการณ์บ้านมาส่งครูมื้อนี้ รักคุณครู คุณครูหนูรักคุณครู โปรดจงรู้ โตขึ้นหนูจะเป็นคนดี